สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆในเรื่องของประกันสังคมมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคม ในมาตรา 33 ที่ทำงานอยู่กับบริษัท ในเรื่องของเงินชราภาพ ท่านที่อยู่ในสถานะที่จะได้เงินชราภาพ เงินชราภาพนั้นจะได้เมื่อท่านอายุ 55 ปีนะครับใครที่มีอายุครบ55 ปีสามารถไปยื่นเรื่องที่ประกันสังคมเพื่อขอรับเงินชราภาพได้นะครับ หลังจากที่ทำงานมาจนอายุครบ 55 ปีอย่าลืมเรื่องเงินชราภาพหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้ไปยื่นนะครับก็ขอให้ไปยื่นนะครับเงินชราภาพนั้นมี2ระบบ มีเงินบำเหน็จกับเงินบำนาญนะครับท่านจะได้เงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนั้นเดี๋ยวผมมีรายละเอียดให้นะครับเพื่อจะได้รู้กันว่า ถ้าถึงเวลา อายุ 55 ถึงเวลาเกษียณจากงานเราควรจะได้เงินแบบไหนอย่างไรอุตส่าห์ส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคมมาหลายปีหลายเดือนหลายปีนะครับ แล้วพอถึงเวลา ก็ไม่ ไปรับเงินชราภาพอย่างนี้ก็เสียประโยชน์ไปเปล่าๆนะครับผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนให้ท่านฉุกคิดว่าเรามีเงินชราภาพอยู่นะครับไปทำเรื่องไปเบิกไปขอซะนะครับเป็นสิทธิ์ของเราตามมาตรา 33 ประกันสังคมนะครับ กลับมาดูในเรื่องของเงินที่จะได้ เป็นเงินชราภาพนั้นมี2ระบบที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง 1. เงินบำเหน็จ 2. เงินบำนาญนะครับ เงินบำเหน็จคือเงินที่ได้เป็นก้อนก้อนเดียวจบเลยนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องส่งเงินมาแล้วอย่างไรบ้างส่วนเงินบำนาญนั้นเขาจะคำนวณแล้วก็จะใส่เข้าในบัญชีเราให้เป็นเดือนๆไปนะครับมาดูรายละเอียดของเงินบำเหน็จก่อนนะครับเงินบำเหน็จผมบอกแล้วว่า เงินบำเหน็จคือเงินที่ ผู้ได้จะได้เป็นก้อนไปเลยทีเดียวจบเลยนะครับมันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าการจ่ายเงินบำเหน็จนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ส่งเงินสมทบมาไม่ถึง180เดือนนะครับทำงานมาเนี่ย กี่เดือนกี่ปีส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคมไม่ถึง180เดือน จึงคนเหล่านี้จึงจะได้เป็นเงินบำเหน็จจะได้เป็นเงินบำเหน็จนะครับจะจ่ายครั้งเดียวก้อนเดียวนะครับจ่ายครั้งเดียวก้อนเดียวเมื่ออายุครบ55ปีเมื่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเมื่อเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายนะครับจะจ่ายให้ครั้งเดียว สำหรับคนที่ส่งเงินสมทบ ไม่ถึง180เดือนหรือไม่ถึง15ปีนะครับตามกฎระเบียบของ ประกันสังคมนะครับมาตรา33แล้วก็มีเรื่องของ การคำนวณสิทธิ์ที่บอกว่าถ้าใครจ่ายน้อยกว่าจ่ายเงินสมทบน้อยกว่า12เดือนนะครับถ้าใครจ่ายเงินสมทบน้อยกว่า12เดือน ก็จะได้เงินเฉพาะส่วนที่เราจ่ายไปนั้นเป็นกลับมาเป็นของเราโดยไม่ได้เงินส่วนอื่นๆที่เป็นของรัฐบาลหรือส่วนที่เป็นผลกำไรจากการประกอบการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับจะได้เฉพาะเงินของเราคืนมาเท่านั้นย้ำนะครับ ท่านที่จ่ายเงินสมทบน้อยกว่า12เดือนจะได้เฉพาะเงินของเรากลับมาเท่านั้น การจ่ายเงินสมทบตั้งแต่12เดือนจ่ายเงินสมทบตั้งแต่12เดือนถึง179เดือนนะครับจะมีการคำนวณดังนี้นะครับ เขาจะเอาเงินออมของเราเนี่ยเงินออมของเราเนี่ยเงินที่เราส่งไปเนี่ยนะครับ บวกกับเงิน สมทบของนายจ้างแล้วก็บวกกับผลประโยชน์ที่เอาเงินเราไปลงทุนต่างๆนานานะครับ3ส่วนเนี้ยบวกกันก็จะเอามาให้เราเป็น1ก้อนนะครับเป็น1ก้อนนี่คือเงินบำเหน็จที่คนจะได้คนที่ส่งเงินสมทบไม่ถึง180เดือนจะได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเงินบำนาญ เงินบำนาญ จะเป็นเงินที่ ให้กับผู้ประกันตนที่จะได้เงื่อนไขชราภาพเนี่ย สำหรับผู้ประกันตนที่ ส่งเงินสมทบ ครบ180เดือน นะครับมี2เงื่อนไข ครบ180เดือนกับเกิน180เดือนคนที่ครบ180เดือนนะครับก็จะมีการคิดอย่างหนึ่งคนที่เกิน180เดือนก็จะมีวิธีคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับทีนี้มาดูก่อนว่าคนที่ส่ง เงินสมทบ ครบ180เดือนนะครับครบ180เดือนเนี่ยเมื่อครบอายุ55ปีหรือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะได้ เงินรายเดือนไปตลอดชีพเลยเขาเรียกว่าเงินบำนาญนะครับเงินรายเดือนตลอดชีพเลยเรียกว่าเงินบำนาญเดี๋ยวจะมีวิธีคิดให้ว่าคิดอย่างไรนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ ครบ180เดือนขึ้นไปนะครับจะได้เป็นเงินรายเดือนตลอดชีพเลยนะครับได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายเขาก็จะเหมาก้อนให้ นะครับ สมมุติเขาคำนวณมาแล้วว่าทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเขาก็จะให้แบ่งมาให้เป็นเดือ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 นไปแล้วพอถึงเวลาหนึ่งที่เราตายเขาก็ให้ทั้งก้อนเลยจบไปเลยนะครับ วิธีการคิดก็คือ เขาจะเอา คนเอาเฉพาะคนที่ได้มีการส่งเงินสมทบครบ180เดือนพอดีก่อนนะเขาจะเอาเงินเดือนของเราเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยเอามาเฉลี่ย60เดือนเงินเดือนสุดท้ายเฉลี่ย60เดือนนะครับ แล้วก็ดึงออกมา 20% นะครับดึงออกมา 20% มาจ่ายเรานะครับ ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอันนี้คิดที่ฐานเงินเดือน 15,000 นะใครจะเงินเดือน 30,000 40,000 ไม่รู้นะครับเขาคิดที่ฐานเงินเดือน 15,000 เท่านั้นเวลาเขาคิดประกันสังคมก็จะคิดฐานเงินเดือนที่ 15,000 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือ ใครที่ส่งเงินสมทบ ครบ180เดือนพอดีนะครับ เขาจะเอาเงินประกันเงินเดือนเฉลี่ยเงินเดือน60เดือนสุดท้ายมาเฉลี่ย นะครับแล้วก็ดึงออกมา 20% เอามาจ่ายให้เราทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับทีนี้ อีกส่วนหนึ่งสำหรับคนที่จ่ายเงินสมทบเกิน180เดือนขึ้นไป อันนี้พิเศษหน่อยก็คือจะมีบวกเพิ่มอีกปีละ 1.5% นะครับ สำหรับคนที่จ่ายเงินสมทบเกิน180เดือนขึ้นไป เขาจะบวกเพิ่มไปอีก 1.5% นะครับบวกเพิ่มอีก 1.5% ต่อปีนะครับต่อปีมาดูสูตรกันนะครับสูตรถ้าจ่ายครบ180เดือนพอดี สูตรมันก็คือเอา20คูณกับฐานเงินเดือน แล้วก็หารด้วย100ก็คือเงินที่จะเข้าบัญชีเราทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นะครับเงินที่จะเข้าบัญชีเราทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นะครับทีนี้ถ้าเกิดคนที่จ่ายเงินสมทบเกิน180เดือน วิธีการคำนวณก็คือเอา20นะครับ20แล้วก็บวกกับใน 1.5 คูณจำนวนปีแล้วก็คูณกับฐานเงินเดือน 15,000 แล้วก็หารด้วย100นะครับหารด้วย100นี่อันนี้วิธีการคิดสำหรับคนที่ มีจ่ายเงินสมทบเกิน180เดือนขึ้นไปนะครับในรายละเอียดนะครับถ้าสงสัยเนี่ยก็ให้โทรไปถามที่1506นี่เบอร์ของประกันสังคมปกสนะครับ1506ก็ค่อนข้างจะโทรยากสักนิดหนึ่งเพราะว่า ส่วนราชการก็มีคนอยู่จำนวนหนึ่งเนาะแล้วก็ ประชาชนหรือผู้ประกันตนเนี่ยก็มีจำนวนซึ่งมากกว่าข้าราชการมากกว่าเจ้าหน้าที่อยู่แล้วยังไงก็มากกว่านะครับถ้าทุกคนยิ่งช่วงเวลาที่ต้องมีการสอบถามแล้วทุกคนโทรเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ ใช้เวลาในการ ติดต่อยากมากนะก็ต้องเข้าใจกันระบบราชการของประเทศไทยมันเป็นลักษณะอย่างเนี้ยนะ ก็เป็นข้อมูลดีๆผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่นะครับ กำลังจะเกษียณอายุ การทำงาน55ปีแล้วก็หลงลืมๆกับเรื่องของเงินชราภาพไปนะครับก็ลองไปติดต่อดูถ้าเรามีอายุครบ55ปี นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะได้เงินชราภาพของเราคืน โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ